One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10.
Ready for takeoff.
All systems go.
ในที่สุดก็มาถึง ฝันที่เคยเฝ้าคอยด้วยหัวใจ เหนื่อยมาสักเท่าไร ในวันนี้นับว่าคุ้มค่า ยืนอยู่ตรงนี้ โลกเป็นดาวดวงใหม่ สวยงามกว่าที่แล้วมา และมีชีวิต ที่สดใสยิ่งกว่า วันวานที่ดูยากเย็น ได้ผ่านไปมีเธอมาเราจะไป
ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆวันนี้นะครับบรรยากาศที่เพื่อนเห็นนะครับ ก็คือมันเป็นบรรยากาศนะครับบนชั้น Business Class นะครับ คือตอนนี้กำลังจะเดินทางไปสิงคโปร์นะครับ ก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งทริปนะครับที่เราได้มีโอกาสนะครับไปท่องเที่ยวกับบริษัท AIMSTAR นะครับและทริปต่อไปนะครับก็คือทริปเกาหลีใต้นะครับผมเองก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่สามารถผ่านทริปเกาหลีใต้ในครั้งที่ 2 ได้นะครับ ก็อยากจะให้เพื่อนๆทุกคนนะครับมีโอกาสนะครับได้ไป อย่างประเทศเกาหลีใต้นะครับ คือทริปเกาหลีใต้ครั้งนี้ผมเชื่อนะครับ ถ้าเพื่อนๆทำแล้วสำเร็จ มันจะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของเพื่อนจริงๆนะครับ อยากพบทุกคนนะครับที่เกาหลีใต้อย่ายอมแพ้นะครับ ต้องไปด้วยกันให้ได้ ต้องเจอกันที่เกาหลีใต้ได้นะครับ สวัสดีครับ
นะครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังนั่งอยู่ในชั้น Business Class นะครับของกำลังไปสิงคโปร์นะครับ
สิงคโปร์
สิงคโปร์นะครับ เชื่อไหมครับว่าทริปนี้นะครับ ก็ทริปต่อไปนะครับ ก็จะเป็นทริปเกาหลีใต้นะครับ ผมเชื่อนะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยโฟกัสทริปเกาหลีใต้ แล้วไปกันแบบพูดง่ายๆไปกันนะให้มันเหมือนเป็นทริปพลิกชีวิตเลยอ่ะเพราะผมอะนะครับเป็นทริปแรกกับหลินนะครับ เป็นทริปแรกไปเกาหลีใต้ แล้วหลังจากนั้นก็ไปได้ทุกทริปเลยนะครับ ขอให้แบบว่าอดทนอึดใจนิดนึงนะครับ แล้วก็พยายามสู้เอาชนะใจตัวเองนะครับ ผมเชื่อนะว่าทุกคนไปได้แน่นอนนะครับเดี๋ยวลองฟังหลินหน่อยนะ
ย้อนคลิปไปนะบอย ตอนนั้นที่เรามาเกาหลีเรายังนั่ง economy กันอยู่เลยค่ะ แล้วก็ตอนนั้นมีหลินมีบอย แล้วก็พี่หนิงมากัน แค่นี้นะคะ คือแต่ว่าวันนี้เราได้นั่ง business แต่ที่สำคัญที่ economy เนี่ยมี Together Plus นั่งอยู่เยอะมากๆนะคะ เกือบ100ชีวิตนะคะ วันนี้คืออยากจะบอกว่าเกาหลีใต้เนี่ย มันเป็นทริปการท่องเที่ยว ซึ่งหลินเชื่อว่าหลายๆคนก็คงพูดไปแล้วว่า มันไม่ใช่แค่การเที่ยว แต่มันคือการสร้างชีวิตด้วยทริปท่องเที่ยวเกาหลีใต้นะคะหลินเคยไปมาแล้วหนึ่งครั้ง อยากจะบอกว่านอกจากมันจะสวยเมืองสะอาดนะคะช้อปปิ้งสุดๆนะคะ มีของกิ๊บเก๋น่ารักเต็มเมืองไปหมดเนี่ย มันยังมีเรื่องราวของการอีกนิดนึงนะคะ พยายามอีกนิดนึงเพื่อให้ทริปเกาหลีใต้เนี่ยเป็นทริปแห่งการสร้างชีวิตสร้างธุรกิจ สร้าง asset นะคะ ขอให้ทุกคนตั้งใจมุ่งมั่นและโฟกัส อย่าคิดสักวินาทีเดียวว่าทำไม่ได้นะคะ แล้วพบกันที่เกาหลีใต้ค่ะสวัสดีค่ะ
ในที่สุดก็มาถึง ฝันที่เคยเฝ้าคอยด้วยหัวใจ เหนื่อยมาสักเท่าไร ในวันนี้นับว่าคุ้มค่า ยืนอยู่ตรงนี้ โลกเป็นดาวดวงใหม่ สวยงามกว่าที่แล้วมา และมีชีวิต ที่สดใสยิ่งกว่า วันวานที่ดูยากเย็น ได้ผ่านไปเอามือเธอมาเราจะไปด้วยกัน เปิดประตูสู่ฝันนั้นยิ่งใหญ่ อยากให้เธอได้มาเห็นว่าดีแค่ไหน นี่คือฝันที่มันคู่ควรให้เธอ
นะครับแล้วก็เรากำลังก็เดินไปกินข้าวด้วยนะครับ สุดยอดมากๆนะครับ มาทริปนี้นะครับ เพื่อนเรามา
ตอนนี้เราอยู่ที่สิงคโปร์ไฟเออร์นะครับแล้วก็เป็นสถาปัตยกรรมอันใหม่ล่าสุดนะครับที่แบบว่า
ไหน ชัวร์หรือเปล่าว่า fire จริง
ไฟเออร์
ไม่เชื่อ ไม่ถ้า fire จริงต้องบิน
ในที่สุดก็มาถึง พบความสุขปกคลุมทั่วฟ้าคราม อย่ามัวตั้งคำถามว่าสุดท้ายจะเป็นเช่นไร ยืนอยู่ตรงนี้ โลกเหมือนดาวดวงใหม่ สวยงามกว่าที่แล้วมา และมีชีวิต ที่สดใสยิ่งกว่า วันวานที่ดูยากเย็น ได้ผ่านไปเอามือเธอมาเราจะไป
นี่ก็เป็นอาหารจีนนะครับ ก็ต้องบอกว่าร้านอาหารเนี่ยที่นี่คือบรรยากาศแบบสุดยอดมากนะครับ เป็นแบบยิ่งสุดๆนะครับของที่สิงคโปร์แล้วนะครับ popular ที่สุดนะครับในหมู่คนทำงานนะครับ ทุกคนต้องมา hang out กันที่นี่นะครับสุดยอด
พาเธอไปแค่เปิดใจเธอก็จะเห็นทุกๆอย่าง โลกใบเดิมจะเป็นดาวเหมือนที่หวัง เพียงเธออย่าหยุดที่จะฝัน ก้าวเดินไป
ตอนนี้เราอยู่ในแคปซูล ไซส์ประมาณ 430 เอเคอร์พอดี เยอะ
เยอะมาก
ครับอันนี้มันจะหมุน
มันจะหมุนขึ้นไปข้างบนนะ
ใช่ไหมครับเราจะเห็นวิวอะไรบ้างครับ มันจะทำให้เราเห็น เป็นพาโนรามาครับแล้วเราจะมองเห็นไปที่ประเทศ
จริงๆที่นี่นะครับจะเป็นลักษณะการจำลองมาจากลอนดอนนะครับให้เรามาเที่ยวที่นี่ให้เพื่อจะได้รู้ว่าลอนดอนไอเป็นยังไง
ครับ
อย่าหยุดที่จะฝัน ก้าวเดินไป
ฉันมีความฝัน และฉันต้องทำให้ได้ จะขอเป็นดาวที่ยิ่งใหญ่ จะเปล่งประกายงดงาม
ฉันจะไม่ท้อ เพราะฉันคือคนร้องเพลง จะร้องไปตามที่ใจบรรเลงให้เพลงได้กูก้องไป ดาวจะเต็มฟ้า แต่ฟ้าก็ยังกว้างใหญ่ เห็นยังมีที่ว่างมากมายให้พอมีดาวอีกดวง
และฉันจะไม่ยอมแพ้ จะหนักหนาเพียงใดก็จะรับมัน จะให้ถอยยังไงในเมื่อใจมันฝัน ก็ทำไปตามหัวใจ เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็น เพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกล เพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟ้าฟ้า
เพื่อดาวดวงนั้นแม้ฉันต้องฝ่าฟันเพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่าเพื่อดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไขว่คว้า และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว
ให้เพื่อนๆทุกคนประสบความสำเร็จนะคะ
โชคดีโชคดีนะครับโชคดีแน่นอน Good luck good luck
แม้ต่างความคิด ชีวิตก็ไม่เหมือนกัน แต่เหมือนกันตรงที่ความมุ่งมั่น ไม่มีวันจะเลิกรา ต้องเหนื่อยแค่ไหน จะยิ้มจนมีน้ำตา เมื่อทุ่มเทไปแล้วคุ้มค่าจะอยู่เป็นคนสุดท้าย
และฉันจะไม่ยอมแพ้จะหนักหนาเพียงใดก็จะรับมันจะให้ถอยยังไงในเมื่อใจมันฝันก็ทำไปตามหัวใจ
เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกลเพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟากฟ้าเพื่อดาวดวงนั้นแม้ฉันต้องฝ่าฟันเพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่าเพื่อดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไขว่คว้า และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกลเพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟ้าฟ้าเพื่อดาวดวงนั้นแม้ฉันต้องฝ่าฟันเพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่าเพื่อดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไขว่คว้า และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว
อ้าวสวัสดีค่ะ ตอนนี้ กำลังจะมาเที่ยวที่ Universal Studio นะคะ คือเคยไปที่อเมริกามาแล้วค่ะ วันนี้ก็มา
ถามใครใครก็บอกให้ถอนตัว
สิงคโปร์นะคะก็เดี๋ยวไปเล่นเครื่องเล่นกันนะคะ เดี๋ยวพาไปเล่นกันค่ะ
ถามใครใครก็เตือนให้เรานั้นถอยไป ฝันไกลให้ระวังจะเสียใจ ช่างใครจะเป็นยังไงก็เป็นกัน ถามใจใจก็บอกว่าต้องลองเพราะคนเราต่างมองอะไรไม่เหมือนกันหัวใจเราต่างหากที่สำคัญช่างมันก็เป็นอะไรให้เป็นไปแม้ยับเยินบาดเจ็บสักเท่าไร ยังยืนยัน นี่แหละคือชี วิตที่ต้องการ แค่ได้ทำสิ่งนั้นที่ใจฝัน ต่อให้เอาชีวิตเป็นเดิมพัน เราจะสร้างความฝันด้วยตัวเราเอง
ยอด
เป็นยังไงบ้างครับ เป็นยังไงบ้างครับ ยอด ยอดมาก ถึงไกลกันไปยังไงต้องวัดกันสักทีแม้จะดีก็สักวันมั่นใจ เป็นอะไรก็เป็นไปแม้ยับเยินบาดเจ็บสักเท่าไร ยังยืนยัน วันนี้แหละคือชีวิตที่ต้องการ แค่ได้ทำสิ่งนั้นที่ใจฝัน ต่อให้เอาชีวิตเป็นเดิมพัน เราจะสร้างความฝันด้วยตัวเองเราเอง แม้ต้องเหนื่อย และแม้ต้องเจ็บ จะล้มลงอีกก็ยังจะสู้ไป ยังเต็มใจ วันนี้แหละคือชีวิตที่ต้องการ แค่ได้ทำสิ่งนั้นที่ใจฝัน ต่อให้เอาชีวิตเป็นเดิมพัน เราจะสร้างความฝันให้กลายเป็นจริง นี่แหละคือชีวิตที่ต้องการ แค่ได้ทำสิ่งนั้นที่ใจฝัน ต่อให้เอาชีวิตเป็นเดิมพัน เราจะสร้างวันนั้นด้วยตัวเอง เราจะสร้างความฝันด้วยตัวเราเอง
นะคะเป็นวันเกิดของคุณหมอพนินนะคะ เป็นวันที่ เราอยู่ที่สิงคโปร์ด้วยกันค่ะ วันที่ 23 นะคะ เดือน 8 ปี 2554 นะคะ คุณหมออายุ 52 นะคะ คุณหมอยังหล่อแล้วก็ยังแข็งแรงอยู่เลยนะคะ แล้วก็เมื่อกี้นะคะ คุณหมอก็ได้พูดถึงนะคะ ว่าวันเกิดคุณหมอเนี่ยคุณหมออยากที่จะแบ่งปันความสุขให้กับทุกคนนะคะ เป็นความรู้สึกดีๆนะคะ ที่คุณหมอมีให้พวกเรานะคะ ก็เดี๋ยวเราไปพบคุณหมอกันเลยดีไหมคะนะคะเชิญเลยค่ะ
เพลงที่เธอ
สึกอย่างนั้นว่าเรารู้สึกว่าอยากให้ชีวิตที่เหลือของเราทั้งหมดเนี่ยมันเป็นชีวิตที่ เราเองเราก็มีความสุขกับการทำงานบางสิ่งบางอย่างที่เราอยากจะทำแล้วก็รู้สึกว่าวันนี้เนี่ยAIMSTAR มันก็คือเติมเต็มชีวิตของเราด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็เราก็อยากจะให้ทุกๆคนนะครับได้มีโอกาสร่วมเดินทางไปด้วยกัน
ก็เชื่อมั่นว่าวันเนี้ยคือเวลาเรามาอยู่รวมกันในครอบครัว AIMSTAR ของเรา ถามว่าวันนี้มันจะเป็นอีกหนึ่งวันที่เป็นวันฉลองวันเกิดที่คุณหมอพนินจะไม่มีทางลืมไปเลย เพราะอะไรคะเพราะเป็นการฉลองวันเกิดที่ คุณหมออยู่ที่นี่กับพวกเราเหมือนถ้าถามตัวคุณหมอเองนะอย่างตอนที่คุณหมอไปทัชมาฮาลแล้วก็วันเกิดคุณหมอคุณหมออยู่กับพวกเราที่นั่นวันนั้นก็จะเป็นวันที่เราจำได้เลยแหละนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะมาร้องเพลง Happy Birthday ให้คุณหมอพนินแล้วก็สำหรับพี่น้อง AIMSTAR เราหลายๆท่านเราอาจจะไม่ได้มีโอกาสที่จะร้องเพลง Happy Birthday ให้กับทุกๆคนแต่คุณหมอเชื่อว่าวันนี้พอเรามาเจอกันใน AIMSTAR วันเกิดของเรา birthday ของเรามันเป็น Happy Birthday จริงๆนะเพราะเราจะมี happy life เราเจอแล้วอ่ะงานที่จะทำให้เราสามารถสร้างชีวิตของเราไปพร้อมๆกับการสร้างคุณค่าให้กับชีวิตก็อยากให้เพลง Happy Birthday วันนี้เป็นเพลง Happy Birthday ที่เพราะที่สุดในโลกสำหรับทุกๆคนและโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณหมอพนินนะคะ
และเมื่อไรที่พบใครเศร้าใจ อยู่ฝากเพลงนี้ให้เขาฟัง สักที ให้เพลงเพลงนี้เป็นดังเหมือนกับ ตัวแทนจากใจของเราที่จะบอกเขาว่าความรักแท้ในโลกยังมี ให้เพลงพาใจของเราไปพบกับ หัวใจของเขาสักทีส่งต่อเพลงนี้ด้วยรักและรักให้คนทุกคน จากไกลชิดหรือห่างเพียงไหนใจ เราส่งถึงกันได้แค่เริ่มกับใครสักคน หนึ่งเป็นร้อยเป็นล้านขอแค่ใจเรายอมเริ่มต้นไม่ว่าคนไหนคงต้องถึงสักที ให้เพลงเพลงนี้เป็นเหมือนกับ ตัวแทนจากใจของเราที่จะบอกเขาถึงความรักแท้ ที่ในโลกนี้ยังมีให้รักพาใจ เขา ไป พบกับใจของเราสักทีส่งต่อเพลงนี้ด้วยรักและรักให้คนทุกคน มอบรอยยิ้มให้คนที่พบเพื่อเป็นการเริ่มต้นความรักที่ไม่รู้จบและจะส่งเรื่อยไปด้วยใจต่อใจตราบนานเท่านานให้ความรักนั้นสัมผัสใจไม่ว่าเมื่อไรจะส่งต่อไปแม้เวลา ผ่าน ให้จักรวาลแห่งนี้มีแต่ความรัก ให้เพลงเพลงนี้เป็นเหมือนกับ ตัวแทนจากใจของเราที่จะบอกเขาถึงความรักแท้ ที่ในโลกนี้ยังมีให้รักพาใจ เขาไป พบกับใจของเราสักทีส่งต่อเพลงนี้ด้วยรักและรักให้คนทุกคน มอบรอยยิ้มให้คนที่พบเพื่อเป็นการเริ่มต้นความรักที่ไม่รู้จบและจะส่งเรื่อยไปด้วยใจต่อใจตราบนานเท่านานให้ความรักนั้นสัมผัสใจไม่ว่าเมื่อไรจะส่งต่อไปแม้เวลาผ่าน ให้จักรวาลแห่งนี้มีแต่ความรัก ให้ความรักนั้นสัมผัสใจไม่ว่าเมื่อไรจะส่งต่อไปแม้เวลา ผ่าน เพื่อจักรวาลแห่งนี้มีแต่ ความรัก
Together.